โอ้ โห สุดแรงมาก อายคน อายคน
โอ้ my god ไม่ได้เอาเลนส์เล็กมา
อ่ะ ใช่
ถ่ายไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เอาเลนส์เล็กมา
อ้าว
I can't.
โอเค
If you guys can like switch over just a little bit.
No, I can't.
แสงอะ
มือถือนะคะพี่แม่
ใช่ได้ได้ได้มือถือมาเถอะมาเถอะ โอ เค นั่ง นั่งบังตัวเองอะ เอ
Okay.
อ
Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3.
นี่นะคะ จะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่สนามบิน LA นะคะ
9. All right, 1. 1, 2, 3.
แฟนคลับน่ารักมากเลยเอารูปบิกินี่จากไมอามี่นะคะทำเร็วมากแบนเนอร์ เร็วมาก เร็วมาก
พี่ฝากถ่ายได้ไหมแวนเราไปถ่ายกันสี่คน
ถ่ายเหรอ
เรายังถ่ายด้วยกันเรายังไม่เคยได้ถ่ายด้วยกันเลย
อ่ะ ได้ได้ได้ค่ะ
This is not because of me. I did not do this.
อ่ะ
You want me to hold it straighter?
ใช่ อืม เอ โอเคหาอิงฟ้า อิงฟ้าเซน เฮ้ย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 เลือกดีๆ spot ดีๆ Always เหรอ A L love you always ใช่ไหม W A Y
I had nothing to do with this poster.
A L W A Y S ถูกแล้ว W A Y S S S เออ เออ นั่นแหละ Hi, thank you, thank you so much everyone, thank you so much.
ขอถ่ายด้วยกันสี่ คนหน่อย น้องแวนมาถ่ายด้วยกันก่อนลิ้นถ่าย
มีเหรอ thank you ค่ะ ฝากไลน์ได้ปะฝากลิงก์ไลน์หน่อย
ได้ค่ะ
thank you ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ I gotta do live. Hold on. Okay. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. ดีแล้วสวยแล้ว อ่า ใช่ใช่ค่ะ
Want me to hold it?
I got it.
Okay.
Hey Jess, can you scoot in? One, two, three. One, two, three. Okay, one, two, three.
ไป
Okay.
ไป เออเออไปยังเข้าไป
Thank you.
ค่ะ
ลิน โอเคเขาไล่ไล่ไล่
อ่ะไป
โอเคไป บ๊ายบาย โอเค
Excuse me,
โอเค เดี๋ยวไปละ It's okay.
Charlotte, before you go. Thank you so much.
โอเค ไปละไปละค่ะ บ๊ายบาย.